สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิว ร้านซักอบรีดในเกม Sakura School Simulator กันนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิว ร้านอัปเดตใหม่นะคะ ก็คือร้านซักอบรีดในเกมซากุระเนาะ ก็จะตั้งอยู่ที่สถานที่ข้างๆติดกับมินิมาร์ทสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้อมินิมาร์ทในเกมซากุระเลยเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้อยู่ข้างหน้าร้านซักอบรีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยร้านก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ตัวร้านนี่ก็จะเป็นตัวร้านไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ พอดีพอดีเลยใช้พื้นที่ได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถซักผ้ารีดผ้าและอบผ้าได้นะคะ นี่ตัวร้านก็จะเป็นคุมโทนมินิมอลนะคะ ทุกคนจะเป็นโทนสีขาวแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนิดหน่อยนะคะ ตัวร้านก็จะมีชื่อร้านแล้วก็เป็นสติกเกอร์ไม้แขวนเสื้อแบบนี้นะคะ ทุกคนจะได้รู้นะว่าร้านเนี่ยเป็นแบบ character เป็นเกี่ยวกับอะไรเนาะ เข้ามาในร้านกันเลยนะคะ ตัวร้านเนี่ยก็จะเป็นของแบบนี้นะคะ ทุกคนสมจริงมากๆเลยนะ โซนแรกตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนผ้านะคะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อกับกางเกงที่มีคนแขวนไว้ก่อนแล้วเนาะก็จะทำให้ดูสมจริงนะคะ ส่วนถัดมานะคะ ทุกคนก็คือเก้าอี้และโต๊ะนั่งรอเสื้อนะคะ ทุกคนบางทีเนี่ยอาจจะแบบซักเสื้อแล้วรอเนี่ยก็อยากจะนั่งรอนะคะ ทุกคนก็รอตรงนี้เนาะหรืออยากจะแบบไปซื้อของกินมินิมาร์ทข้างๆ มารอก็ได้นะ แต่ถ้าใครไม่อยากออกไปไหนไกลเนี่ยในร้านก็มีตู้น้ำตู้กดน้ำแบบนี้นะคะ ทุกคนหยอดเหรียญเนาะจะมีน้ำโค้กกาแฟแล้วก็ชาเขียวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลย ใส่ใจลูกค้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ร้านเนี่ยสะอาดด้วยนะทุกคน ดูเรียบร้อยมากๆเลย ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นถุงใส่ผ้าหรืออะไรแป้งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทุกคน บางคนเนี่ยเวลาซักผ้าเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีเอาเสื้อใส่ในถุงซักผ้านะคะ ทุกคน เพื่อถนอมเสื้อผ้านะคะ บางทีอาจจะเป็นแบบเสื้อที่ต้องใส่ถุงจริง ๆนะคะ ทุกคน ส่วนตรงกลางร้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะรีดผ้านะคะ ซักผ้าเสร็จอบผ้าเสร็จก็อาจจะยับยับหน่อย อาจจะไม่สวยเนาะบางทีอาจจะแบบซักเสื้อเชิ้ตเสื้อนักเรียนเสื้อทำงานอะไรเงี้ยเราต้องการรีดในร้านเลยก็รีดตรงนี้ได้เลยเนาะจะมีโต๊ะรีดสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีเตารีดสองอัน ข้างๆก็มีตะกร้าใส่เสื้อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถเข็นนะคะทุกคนไม่ใช่รถเข็นมินิมาร์ทนะคะ แต่ว่าเป็นรถเข็นใส่เสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้านะคะทุกคน ส่วนใหญ่ ๆ แบบนี้ไม่คืออะไรไม่ได้เลยก็คือ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นกันพวกแบบในหออะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ส่วนตรงนี้เนี่ยที่วางอยู่ก็คือที่ซักผ้านะคะ ก็จะเป็นพวกแบบน้ำยาซักผ้านะคะ ทุกคนบางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ใช้แฟบเนาะจะใช้เป็นน้ำยาซักผ้าแทนนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นร้านประมาณนี้เลยนะคะ แบบเป็นโทนมินิมอลที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนสำหรับ ID ก็จะอยู่ด้านล่างซ้ายตรงนี้เลยนะคะ ใครที่อยากจะเข้าเนี่ยก็สามารถเข้า ID นี้ได้เลยนะ แป้งก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ID น่ารักน่ารักนี้ด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้แป้งขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งกันในคลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากจะให้แป้งรีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย